วัสดีครับวันนี้ รับรถเข้ามาเป็น Honda Jazz GK นะครับ หน้าเลนเหลืองมากับไฟมีปัญหาไม่สว่างนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูระดับไฟเดิมก่อน ไฟต่ำเดิมนะครับ พัดลมบัง ไฟต่ำเดิมประมาณนี้ ขอไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ ปิดไฟเลย โอเคครับเดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จแล้วจะสว่างและสวยขนาดไหนเราเรามาดูกันนะครับฝากติดตามต่อด้วยครับ มาจากระยองครับคันนี้โอเคลุย อ่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Honda Jazz GK นะครับติดตั้ง Biled Laser Raptor นะครับ พร้อมกับแถมไฟวงแหวนไฟหรี่ให้ฟรีนะครับขอไฟหรี่หน่อย นี่ครับดุๆเลยนะครับ ตัวนี้แถมให้ฟรีนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มติดตั้งไฟหน้า Biled ตัวท็อปกับเรา นี่ครับให้ดูอีกมุมนึงครับ อ่าหล่อเลย อ่าเดี๋ยวดูความสว่างนะครับเทียบกับตอนมาเปิดไฟหน้าเลย เป็นไงครับ แสงคมๆนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ โอเคนะครับดู เส้นคัตออฟคมๆนะครับไฟสว่างเต็มพื้นที่นะครับกว้างด้วยนะครับ ไม่ฟุ้งแยงตาชาวบ้านนะครับด้วยที่ว่ามันเป็นเลนคุมแสงนะครับแสงจะไปในทิศทางที่กำหนด ก็ใครสนใจนะครับไฟหน้าสวยๆดีๆสว่างๆแบบนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับที่บาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรี อ่าเดี๋ยวขอตัวส่งงานก่อนนะครับคันนี้มาจากระยองด้วยต้องกลับไกลขอบคุณครับ